ใครพบเจอก็ต้อง
สวัสดีครับเพื่อน
เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งครับ
ภาพตรงมุมด้านล่าง
หวานอร่อย
ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
นี่นะครับ ก็
เราจะมายกตัวอย่าง
เพื่อนๆขอแบ่งปันนะครับ
อายุแอปไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ
เราก็เตรียมท่อนพันธุ์ส่งให้เพื่อนๆนะ
ตอนนี้เรามาดูเนื้อด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า
เพื่อประโยชน์ในการทำการเกษตรนะครับเนาะ
สังเกตดูเนื้อนะฮะมีความสูงความต่ำชัดเจน
แล้วก็ เพื่อความสุขในการทำการเกษตรร่วมกันครับแบ่งปันกันได้ครับแบ่งปันเลย
เป็นยาก
การให้มีความสุขครับ
บริเวณหน้าอกก็เช่นเดียวกัน
<coughs>
ตรงนี้เป็นโครงเหล็ก
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะนะครับเดี๋ยวจะป่วยเหมือน
การ ศึกษาสะสมพระ
เราบ้านพันไม้พอเพียง
ปัจจุบัน เราก็ต้องดูลักษณะของความเก่า
นี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็ เราจะได้มีอีกหนึ่งตาในนี้ครับเดี๋ยวเราไปเพาะนะครับให้เขาเกิด ตอนนี้ และอันนี้ก็เป็นปุ๋ยครับเอาไว้เป็นปุ๋ยเลย เดี๋ยวเลือกท่อนสวยๆไปนะครับ สี่ห้า หกครับ เจ็ดแปดอ้าว แปดแล้วแปดแล้ว อันนี้ก็เป็นท่อนพันธุ์ของเราครับเอาไว้ปลูกครับ นี่ครับประมาณสิบท่อนนะหนึ่งกล่องนะครับ ก็ ถ้าเหลือพื้นที่ก็ใส่ไปจนเต็มกล่องแล้วครับเพื่อนๆก็ตัดเผื่อๆไว้ครับ เสียงใครอารมณ์ดีจัง โอ้แข็งแกร่งครับ ไว้ปลูกครับ ด้านปลายนี้ก็เกิดกันเยอะแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็เก็บไว้ปลูกเองครับ นี่ครับ ส่งไปให้เพื่อนๆไม่ได้นะ อันนี้ ส่วนที่เกิดง่ายนะครับได้รับดูแลจากเปลือกอย่างดีอันนี้เก็บไว้ปลูกครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะปลูกไม่เป็น ที่เหลือก็เอาไว้ทำปุ๋ยครับเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับเตรียมส่งให้เพื่อนๆนะหนึ่งชุดของเราครับ แบ่งปันกันครับเพื่อความสุขในการทำเกษตรร่วมกันครับ บ้านพันไม้พอเพียงกับอ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งครับ